สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีหลายท่านหลายคนนะคะจะมาถามนะคะในเรื่องการทอดผ้าบังสุกุลนะคะ ทอดผ้าไตรบังสุกุลในงานศพ จะวางผ้าแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะพี่ติ๊กจะมาแนะนำนะคะ มาแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่พิธีกรเขาจะประกาศว่าให้คุณเป็นเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุลในงานศพนะคะ ทอดผ้าหน้าเมรุก็ตาม หรือทอดผ้ามาติกาบนศาลาในงานฌาปนกิจศพหรืองานบำเพ็ญกุศลต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานศพนะคะ ในขณะที่พิธีกรหรือผู้จัดทำงานเขาจะดึงภูสายโยงนะคะ ปูลาดบนอาสนะของสงฆ์นะคะ ปูลาดบนอาสนะของสงฆ์ใช้ภูสายโยงนะคะ ในขณะนั้นนะคะเราก็นำผ้าที่คณะกรรมการก็จะวางผ้าไว้ให้เราเลย แล้วเขาก็จะเรียกเราไปนะคะ ก็จะเรียกเราไปนะคะ แล้วเขาจะบอกว่าให้เราเตรียมทอดผ้านะคะ ในขณะนั้นนะคะให้เรายกผ้าไตรประคองผ้าไตรคำว่าประคองผ้าไตรคือน้อมที่จะถวายนะคะ ประคองผ้าไตรไว้นะคะ แล้วก็น้อมถวายก้มศีรษะค้อมเล็กน้อยนะคะ แล้ววางผ้าที่สำคัญที่สุดคือวางผ้าให้ถูกนะคะ วางผ้าให้พระคุณเจ้าท่านพิจารณาผ้าคือวางทางตรงเดียวกับของพระคุณเจ้านะคะ ให้วางผ้าขวางภูสายโยงไว้นะคะ หลังจากนั้นเราถอยมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็พนมมือรอรับนะคะ รอรับที่พระคุณเจ้าก็รับที่พระคุณเจ้ากำลังพิจารณาผ้านะคะพอท่านพิจารณาผ้าให้เราใช้สายตาหลบต่ำมาดูที่ผ้าของเรา ในขณะที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าอยู่นั้นนะคะ เราจะไม่มองสบตาของพระคุณเจ้านะคะ เพราะพระคุณเจ้าท่านจะใช้ตาลปัตรไว้มือหนึ่งอีกมือหนึ่งท่านจะจับผ้าเพื่อพิจารณานะคะ เราจะไม่มองท่านนะคะ เรามองไปที่ผ้าด้วยการพนมมือด้วยความเคารพและศรัทธานะคะ อันนี้เป็นข้อมูลดีๆนะคะของการทอดผ้าไตรบังสุกุลนะคะ ใครสงสัยอะไรนะคะ ให้แชทมาถามได้นะคะ เราสามารถแนะนำได้นะคะ ในพิธีกรรมพิธีการต่างๆนะคะ ของเกี่ยวกับงานพิธีกรรมนะคะต่างๆ แล้วก็ติ๊กสามารถหาข้อมูลมาให้หรือในขณะที่ติ๊กมีความรู้อยู่แล้วติ๊กก็จะมาส่งมอบและแบ่งปันกับทุกๆท่านให้ทราบนะคะ ถ้าข้อมูลดีนะฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะคะ ก็ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลหรือคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับงานของคณะสงฆ์หรืองานบุญงานต่างๆ งานพิธีต่างๆ งานสวยงามนะคะ ฝากอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะคะ